นะครับได้เป็นตัวแทนวางดอกไม้จันทน์ นะครับ หลังจากนั้นจะได้ตัดสายผัวสายเมีย ลูกลูกจ๋า แม่ขอ ลาก่อน บ่อาจย้อน ปิ๊กคืน ยามแม่จาก ลูกนั้นอย่าเศร้าโศก ย้อนเพราะโรคประจำตัว มั่วสับสน แม่ตัดจาก ลูกหลานเหลนทุกทุกคน ขออดทน ลูกจ๋าอย่าห่วงใย แต่หากแม้ จากนาถ้ามีแม่ ตัวของแม่ขอเกิดมา หากันใหม่ ขอเกิดมา เป็นร่มโพ และร่มไทร เฮอลูกอยู่ปื้นเงาไปเฮอร่มเย็น
ข้างขวาบ่ได้ป่วยป่วยแม่ยิงปุ่นก่อนเนาะ
นะครับ ถูกกันผู้คน ดา เอาไฟติดจากสวงสวรรค์จันฟ้าวิมานบุญมาประชุมเพลิงนะครับจิตตะนะครับ ดวงวิญญาณของแม่ผ่องสีเดชธนูอายุได้60 ปี วาระสุดท้ายนี้ ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญ คุณบุญศิลป์มังคราช สมาชิกสภาจังหวัด เขต2ได้เป็นตัวแทนกดสวิตช์ไฟ เอาไฟติดจากสวงสวรรค์จันฟ้าวิมานบุญ จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานเหลนญาติพี่น้องได้ทำบุญหนุนส่งไป สถิตในสวงสวรรค์สำราญเทินเพ่งพินิจพิศสุวรรณเมรุมาศ เมนปราสาทสวรรค์ณเบื้องหน้า คือขุนเขาพระสุเมรุชลอมา เป็นที่สถิตดาวดิงสาเทวาลัยเรียนเจิญคุณบุญสินมัคราชสมาชิกสภาจังหวัดเขต2ในกดสวิตไฟนำเทวดาเอาไฟจากสวงสวรรค์ลงมาจุดประชุมเพลิง แม่ผ่องสีเดชธนูอายุได้60 ปี
เอา
ฮะ
เบาแต่กะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะมาไม่ หมดที่บอกให้เหรอ
บ้านนั้นที่บุกะ
มันแบบตึ้งตึ้งตึ้งกันเลย
บ้านนั้นจักกะคนจักแหละ
เอาเลยคุณลุงทีนี้แล้ว
ลอยมันที่เดิมกับ
วันนี้เทวดาได้นำไฟติดจากสวงสวรรค์จากฟ้าวิมานบน จะได้จุดนะครับ จุดหญ้าที่จะเผา
เอาเลยบนเลยครับ คารูปาคันโทเวทนา
คันโทสัญญาคันโทสังขาราคันโทวิญญาณคันโทกาตากาตาโมรูปาคันโทยันติจิรูปังอาติตานาคาตาปัจจุปัน วาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายังทุเรวา
สันติ
เกวาตาเพกาชังอาภิสัญญนิตวาอาภิสังกิปิตวา อุจติรูปขันโต
ปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย
สมานัน
ตาราปัจจโยสหชาตาปัจจโยอัญญามัญญาปัจจโย
นิสยา
ปัจจโยอุปาณิสยาปัจจโยปุเรชาตาปัจจโย
ปัจ
ปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย
อาหาร
ปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคาปัจจโย
สัมปยุ
ตาปัจจโยวิปยุตาปัจจโยอธิปัจจโย
นาทิปัจจโย
วิคาตาปัจจโยอวิคาตาปัจจโย
ท่านนายกนะครับตลอดถึงพ่อกำนันพ่อหลวงบ้าน ข้าราชการทหารตำรวจทุกท่านนะครับตลอดจนถึงแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านถ้าท่านผมมีธุระปะปังสิ่งสิ่งใดนะครับผมเฝ้ากับทางเจ้าภาพบอกมานักเดชหนูขอเรียนเจิญที่บ้านนะครับเจ้าภาพนะครับถ้าท่านฟังเฝ้าจะไปธุระต่อก็ขอให้ท่าน พักโดยสวัสดิภาพนะครับ